สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องกวินนะครับ กับคุณพ่ออีกแล้ว วันนี้น้องกวินก็จะมารีวิว
โดนัท
ขนมโดนัทปิ้งจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ โอ้โห หน้าตาของกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่หน้าตาของกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นโดนัท ทำเองกับมือ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะในกล่องดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง พอแกะในกล่องนะครับ หน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ครีม มีรสนมรสส้ม อันนี้อะไรลูก
ช็อกโกแลต
นี้นม
นี่นม
เยลลี่
เยลลี่
ไอ้นี้ เป็นเม็ดๆนะครับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เป็นเม็ดๆซองๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ แกะพิมพ์มาเลย แกะมาเลย แกะมาเลย โอ้ไหนคุณพ่อขอดูหน่อยสิครับ ดูหน่อยสิครับ นี่ก็จะเป็นพิมพ์นะครับ มีลายดอกไม้แล้วก็มีรูปสัตว์ต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ บีบครีมใส่ในพิมพ์กันเลย เราจะมาบีบครีมนะครับ ใส่ในพิมพ์กันเลยดีกว่า โอ้ บีบครีมสีส้มใส่ลงในพิมพ์แล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ โอเค จากการที่เรา บีบครีมสีส้มใส่ในแม่พิมพ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการบีบครีมสีต่างๆนะครับ ใส่ตามแม่พิมพ์กันเลย จากการที่เราบีบครีมนะครับ ใส่ในแม่พิมพ์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าตาให้สวยงามกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้น้องกวินนะครับ ทำการหยิบ เยลลี่ ใส่ไว้บน ครีมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแช่ตู้เย็นประมาณ 5 นาทีนะครับ แล้วเราก็จะเอาออกมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่อย่างละลูกเลย จึ๊บ โอเค เราใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เม็ดฝนกันดีกว่า เอาน้องใส่เลย โอ้ วิว วิว
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ว้าว จากการที่เราแต่งหน้าครีมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ใน เย็น จากการที่เราแช่แข็ง 5 นาทีนะครับ เราก็จะมาทำการแกะดูกันดีกว่านะครับว่า สีสันหน้าตาของมันจะเป็นยังไงนะครับ ทำการแกะกันเลยดีกว่านะครับ แกะกันเลย หยิบขึ้นมาสิ จึ๊บจึ๊บออกหรือเปล่ามาเดี๋ยวพ่อแกะเดี๋ยวพ่อเดินให้ ปึ๊บดึงออกมาเลย โอ้นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะครับ
เอาแกะไม่ได้
แกะไหม อึ๊บอ้าวหยิบมาเลย ฮ่าโอ้ใส่ปากเลยเหรอครับ เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยเหรอครับโอ้โห เป็นไงบ้างครับ น้องกินสีอะไรน้องกินสีอะไร ช็อกโกแลตเหรอครับผมเป็นไงบ้างครับ อร่อยอร่อยทำยังไง ชุดยอด งำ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  เด็กกินใหญ่เลย โอ้ยน้ำลายย้อยน้ำลายย้อย กินสีไหนต่อ สีนี้ก็ได้
สีนี้ก็ได้
โอเคอ้าวบีบเลย โอ้ไหนช่วยเพื่อนๆดูหน่อยสิ นี่ ทำการ มัมเลย เราก็จะทำการจบการรีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับกับการรีวิวขนม มายโดนัท นะครับจาก 7-Eleven นะครับหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปนะครับกล่องก็จะราคา 20 บาทนะครับผมทำง่ายๆกินที่บ้านนะครับกับน้องๆหนูๆนะครับก็อย่าลืมนะครับทำการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องกวินในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย